สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Admith นะครับ กับเกม Summoners War Sky Arena นะครับ วันนี้เราจะมาดูกิจกรรมแจกชุดแปลงร่าง ฮาชิบิระ อิโนสุเกะนะครับเอ่อเป็น monster collab เนาะจากเรื่องเอ่อ Demon Slayer นะครับ แล้วคิเมสึโนยาบะเนาะดาบพิฆาตอสูรของเรานั่นเองนะครับ ก็กิจกรรมมันเริ่มมาได้พักหนึ่งแล้ว อ่าหมายถึง collab นะครับ เริ่มมาได้พักหนึ่งแล้ว ส่วนกิจกรรมไอ้แจกชุดแปลงร่างเนี้ยคือแจกคอสนะครับของอิโนสุเกะอ่ากิจกรรมจะเริ่มวันที่ สิบ กุมภานะครับ เก้าโมงถึง เก้า มีนาคมนะครับ สี่ทุ่มนะก่อนสี่ทุ่มนะครับ ก็ให้เวลาค่อนข้างนานนะครับ หนึ่งเดือนเลยเนาะกิจกรรมจะแบ่งออกเป็น สี่ สัปดาห์นะครับ ก็มาดูเขาให้ทำอะไรบ้างนะอ่าอันนี้บอกวิธีการรับเหรียญเนาะก็ทั่วไปนะครับ เราฟาร์มดันเล่นไอ้ Master X เนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ โอเค กิจกรรมที่หนึ่งนะครับ เป็นเคลียร์ภารกิจรายสัปดาห์ทุกสัปดาห์เนาะก็ง่ายๆนะครับ เป็นรับเหรียญรับเหรียญก็จากการฟาร์ม dungeon ไคลอสนะครับ การฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ยได้อยู่แล้วเนาะการเล่นไอน่าเวอร์น่านะครับเนาะสิบครั้งยี่สิบครั้งเล่นกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยต้องวันละสิบครั้งอยู่แล้วเนาะคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับทำภารกิจประจำวันให้ครบหนึ่งร้อยแต้มนะครับ ก็ทุกคนน่าจะเคลียร์กันอยู่แล้วเนาะเป็นอะไรที่มันง่ายๆนะครับ เคลียร์ quest หน่วยพิฆาตอสูรนะเคลียร์ quest หน่วยพิฆาตอสูรก็คือไอ้ quest พิเศษเนาะที่มันขึ้นมาให้เราทำช่วง collab เนี่ยนะครับ พยายามเคลียร์ให้หมดนะเพื่อนๆมันมีมันมีจำกัดนะครับ หมายถึงว่าเอ่อมันสามารถดองไว้ได้สักประมาณเจ็ด quest มั้งผมไม่แน่ใจนะครับแบบพยายามทำให้หมดทุก quest นั่นแหละนะครับก็ชนะการต่อสู้ Master X อ่าอันนี้ลงทุกวันอยู่แล้วเนาะนะครับอันนี้ง่ายๆนะ อืมกิจกรรมที่สองนะครับ เคลียร์ภารกิจโบนัสเพื่อรับคัมภีร์เวทมนต์อ่าดูคู่อันนี้ก็น่าจะเป็นภารกิจพิเศษของเขาเนาะซึ่งไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ดูคู่มือชุดแปลงร่าง monster ก็เข้าไปดูไอตัวชุดคอร์สนั่นแหละนะครับ ติดตั้งอาคารแปลงร่างนะก็มีอยู่แล้วทุกคนทุกบ้านต้องมีนะครับ ใส่ชุดแปลงร่างให้ monster ไม่จำกัดประเภทนะครับ ก็คือการใส่คอร์สนั่นเองนะครับ อืมใส่ item ใส่ item แปลงร่างหรือเอฟเฟกต์ปรากฏตัวอ๋อไอ item แปลงร่างนี่มันรู้สึกมันน่าจะเป็นไอตัวนี้เนาะไอตัวปีกมากกว่าเนาะเออไม่ใช่คอร์สนะขออภัยนะฮะน่าจะเป็นตัวปีกมากกว่านะครับ ก็ง่ายๆอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆที่เล่นมาสักพักหนึ่งน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมที่สามนะครับเอ่อรับคัมภีร์ดาบพิฆาตอสูรอ่าแจกแล้วเห็นไหม collab นี้แจกเป็นสิบสบายนะครับ ใครที่เปิดไม่ได้ก็ยังมีลุ้นเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดเลย อ่าแจกชุดแปลงร่างนะครับ แล้วก็รางวัลอื่นๆนะ ก็เคลียร์ภารกิจตามจำนวนครั้งนะครับ เอาที่เด่นๆแล้วก็จะเป็นตัวสีแดงที่เขาทำมาให้เนี่ยนะครับ ชุดแปลงร่างนะ ก็คือไอ้คอร์อิโนสุเกะที่ถอดหัวนะครับ แล้วก็แจกคัมภีร์หนึ่งม้วนเนาะมีคัมภีร์อื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ แจกเพชรแจกพลังงานเหรียญโบราณเนี่ยก็ได้ใช้ทั้งนั้นนะครับ กิจกรรมทำไม่ยากด้วยนะถือว่าเกมแบบเป็นเกมใจดีนะครับ เกมดีๆนะโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์ปรากฏตัวนะเอฟเฟกต์ปรากฏตัวที่เขาแจกเนี่ยจะเป็นเอ่อเหมือนตอนที่เราเข้าไปใน arena เนาะแล้วก็หรือว่าไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย เวลามันเริ่มต้นฉากเนี่ยเออมันจะมีเอฟเฟกต์เนี่ยขึ้นมานะครับ ลองสังเกตดู นี้ไอเทมแปลงร่างเนี่ยน่าจะเป็นไอตัวปีกนะครับเออไม่แน่ใจว่าเออทำมาแบบนี้มันจะใส่กับตัวไหนเหมาะดีเนาะมันไม่แน่ใจมันต้องรอดูของจริงนั่นแหละนะครับ อ่า แล้วก็นี่เป็นชุดแปลงร่างนะครับ เป็นคอร์สคอร์สอิโนสุเกะถอดหัวนะ อืม อัน อันเนี้ยผมว่าเขาให้มาทุกธาตุเลยเหรอ อืม ถ้าจากเอานี่นะ น่าจะให้เลือกหนึ่งธาตุมากกว่านั้นแหละคิดว่านะครับ คิดว่า โอเค รอดูกิจกรรมจริงแล้วกันนะครับ ก็คัมภีร์ดาบพิฆาตอสูรอ่า สิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ ใครเปิดก็ขอให้ได้แสงมืดนะครับ ห้าดาวนะ อิโมจินะ อิโมจิทำมาน่ารักมากนะครับ มีเยอะมากรอบนี้ ก็กิจกรรมมันมีประมาณนี้นะครับ อืม วิธีการได้รับคิดว่าคนที่ไม่มีเวลาเนี่ยก็น่าจะทำกันครบทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ ขอแค่เข้ามาเคลียร์ quest ประจำวันเคลียร์อะไรให้มันครบนะครับ มันได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ระยะเวลาค่อนข้างนานเนาะ โอเควันนี้นะครับกิจกรรมแจกชุดแปลงร่างอิโนสุเกะก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะครับ